อ่าพร้อมนะ ข้อสาม ข้อสามพร้อม ลบกระดาน นะครับเจอกันวันจันทร์นะครับจันทร์อังคารอีกสองวันนะ เนื้อหายังอีกเยอะ ข้อสามพร้อม ขนาดเราเร่งเนื้อหาแล้วนะเนื้อหาเราอีกเยอะมาก root x โทษทีครับ root สาม x ลบหนึ่ง เท่ากับ root สิบเอ็ดลบ x เอาด้านซ้ายไปยกกำลังสองครับ root แมวยกกำลังสองได้แมว root แมว ยกกำลังสอง root สิบเอ็ดลบ x ยกกำลังสอง เอาพอ root แมวยกกำลังสองได้แมว root สิบเอ็ดลบ x ยกกำลังสองได้สิบเอ็ดลบ x อ่าพอ ย้ายลบ x ไปทางซ้ายเป็น สาม x บวก x เท่ากับสิบเอ็ด บวกหนึ่ง สี่ x เท่ากับสิบสอง x เท่ากับสาม x เท่ากับสาม ต่อไปครับแทน ตรวจคำตอบนะตรวจคำตอบ ต่อไปนะครับ root สามคูณ x ลบด้วยหนึ่งเท่ากับ root สิบเอ็ดลบด้วยสาม จริงป่ะ root แปดเท่ากับ root แปดจริงไหมจริงคำตอบข้อนี้ตอบ x เท่ากับสาม ต่อไปข้อที่สี่ ต่อไปข้อที่สี่ถ้าเกิดมันมี root สองตัวอยู่ด้านเดียวกันย้ายไปด้านหนึ่งก่อนครับ ย้ายไปก่อน เดี๋ยวเราจะย้าย root x บวกสองไปทางขวาก่อนพร้อม พร้อมไหม ข้อสี่เต็มตัว ที่สอง ข้อสี่ root x บวกด้วย root x บวกสอง เท่ากับศูนย์อ่าเต็มตัวนะครับย้ายข้างนะ ทางซ้ายเป็น root x เหมือนเดิม เท่ากับ จากเดิมบวก root x บวกสองย้ายเป็นลบ root x บวกสอง ทำความเข้าใจ ยกกำลังสองสองข้าง ซ้ายยกกำลังสอง เท่ากับขวา ยกกำลังสอง รูท x ยกกำลังสองได้ x น้องลบรูท ลบของรูท x บวกสองเนี่ยพอมันยกกำลังสอง เครื่องหมายลบจะหายไปมันยกกำลังสองเป็นบวกลบคูณลบได้บวกแล้วรูท x บวกสองคูณรูท x บวกสองมาได้ x บวกสองครับน้อง ย้ายข้างเป็น x ลบ x เท่ากับ สอง ศูนย์เท่ากับสองนี่น้องเจอสมการที่ตัวแปรหายไปนะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่สมการตัวแปรหายไปแล้วสมการเป็นเท็จตอบครับ ไม่มีคำตอบครับ ไม่มีคำตอบ ศูนย์เท่ากับสองไม่มีคำตอบ ตัวแปรหายไปครับหา x ไม่ได้ครับไม่มีคำตอบ ต่อไปข้อห้า นะครับ แต่ถ้าเกิดสมการเป็นจริงเนี่ยมันจะตอบว่ามีคำตอบมากมายนะเอาข้อห้าก่อน ถ้าเกิดสมการเป็นเท็จเนี่ยตอบว่าไม่มีคำตอบอ่าจดก็ได้ J U M จำนะครับ ประเด็นของตัวแปรหายเออเดี๋ยวกลัวจะลืมจำนะครับตัวแปรหายทำไงครับ นะหมอเปอบอกเออแจ้งความเลยนะครับอ่าโทรไปเลยครับไป เดินทางไปสถานีตำรวจนะครับไปบอกตำรวจเลย นะอ่าพี่ครับพี่ครับผมขอแจ้งความตำรวจถามมีอะไรน้อง ตัวแปรหายครับโอ้โหรับรอง โดนด่ากลับมาแปะ นะครับแปะ ตัวแปรหายครับมีสองกรณีกรณีแรกครับ สมการที่เหลือเป็นเท็จ สมการที่เหลือเป็นเท็จครับ ประเด็นแรกคือสมการที่เหลือเป็นเท็จให้ตอบว่าไม่มีคำตอบครับ ป้า อ่าสมมุติว่าตัวแปรหายแล้วเป็นจริงนะ แสดงว่ามีคำตอบมากมายเอออยากมีตัวอย่าง มีคำตอบมากมาย อยากมีตัวอย่างใช่ไหม อ่าเช่นอะไรหรอเอาเอาง่ายๆเลยเช่น x เท่า x อ่ะ เออสมการนี้ x เท่า x ย้ายข้าง x ไปลบอ่ะ x ลบ x เท่าศูนย์ x ลบ x ได้ศูนย์ ศูนย์เท่าศูนย์จริงไหมจริงตัวแปรหายใช่ไหม มีคำตอบมากมายใช่ไหมเช่นอะไร แย่ x เป็นหนึ่ง x เป็นสอง x เป็นสาม x เป็นห้าล้าน x เป็นหกล้านเห็นไหมนี่เป็นสมการง่ายๆที่ตัวแปรหายไปแล้วก็ทำไมสมการที่เหลือเป็นจริงตอบว่าอะไรครับมีคำตอบมากมาย ในที่นี้เราเจอสมการที่เป็นเท็จให้ตอบว่าไม่มีคำตอบนะครับอ้าวต่อไปข้อห้ารอง สุดท้ายครับ ก่อนที่เราจะคลิปการนำไปใช้ครับเด็กเชียงใหม่ เตรียมตัวครับข้อห้าครับเด็กเชียงใหม่ ข้อห้าครับเด็กเชียงใหม่ ข้อห้า ข้อห้าครับเด็กเชียงใหม่ รูทห้าลบสอง x บวกสามเท่ากับห้า เด็กเชียงใหม่ย้ายสามไปทางขวา กลายเป็นรูทห้าลบสอง x เท่ากับห้าลบสาม ห้าลบสามเหลือสองกลายเป็นรูทของห้าลบสอง x เท่ากับสอง เท่ากับสอง ยกกำลังสองสองข้าง รูทห้าลบสอง x ยกกำลังสองซ้าย ยกกำลังสอง เท่ากับขวายกกำลังสอง รูทแมวยกกำลังสองได้แมว สองกำลังสองได้สี่ ย้ายลบสอง x ไปทางขวากลายเป็นห้าลบสี่ เท่ากับสอง x ย้ายสองไปหารกลายเป็น x เท่ากับเศษหน่วยสอง ใช่ไหม เอาตรวจครับตรวจตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบ รูทห้าลบสอง x คือเศษหนึ่งส่วนสอง บวกสามเท่ากับห้าน้องๆครับสองกับสองตัดกันหมดไปเหลือหนึ่ง ห้าลบหนึ่งเหลือ รูทสี่ รูทสี่คืออะไรสองบวกสามเท่าไหร่ ห้าสองบวกสามได้ห้าห้าเท่าห้าจริงไหมจริงคำตอบข้อนี้ตอบ x เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง